การผลิตไฟฟ้าที่เกี่ยวกับน้ำทะเลอาจจะมีหลายรูปแบบครับ บางก็เป็นการไปตั้งกังหันในทะเล หรือว่าทำเขื่อนในทะเล หรือว่าถ้าใหม่หน่อยก็เป็นใช้แรงดันทะเลครับในการผลิตไฟฟ้า แต่ว่าที่ญี่ปุ่นครับเขาเลือกใช้ความเค็มของน้ำทะเลครับในการสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมา Fukuoka Area Waterworks Agency หรือว่าถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คล้ายกับการประปาของเมืองฟุกุโอกะในญี่ปุ่นครับเขาเปิดใช้งานโรงไฟฟ้าจากความเค็มหรือ Fukuoka Osmotic Power Plant ที่เป็นทั้งแห่งแรกในเมืองแห่งแรกของประเทศ และเป็นแห่งที่ 2 ของโลกด้วย โรงไฟฟ้าแห่งนี้เขาเคลมครับว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าให้กับครัวเรือนได้ถึง 220 ครัวเรือนในแต่ละปี แต่ก่อนจะไปรู้จักกับโรงไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่นี้ให้มากขึ้น ไปดูกันก่อนครับว่าหลักการที่ว่านี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง โรงไฟฟ้าจากความเค็มหรือว่า Osmotic Power Plant อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Osmosis ครับ ถ้าเรามีน้ำจืดกับน้ำทะเลกันโดยแผ่นเยื่อที่ให้น้ำผ่านได้ แต่แผ่นเยื่อนี้เกลือจะผ่านไม่ได้นะครับ น้ำจากฝั่งน้ำจืดครับจะผ่านเยื่อหรือว่าชื่อเต็มๆเขาเรียกมันว่าเยื่อเลือกผ่าน selective membrane ไปเพิ่มน้ำในฝั่งน้ำทะเล จนน้ำทะเลกับน้ำจืดมีความเข้มข้นเท่ากัน ซึ่งนี่แหละครับเขาเรียกว่ากระบวนการออสโมซิสและระหว่างกระบวนการนี้ครับจะเกิดความดันที่ฝั่งน้ำทะเลเพิ่มขึ้นตามกฎทางฟิสิกส์และเคมีในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของน้ำและถ้าเราสามารถนำเอาความดันตรงนี้มาหมุนกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้าได้ เราก็จะได้แหล่งพลังงานที่ทั้งสะอาดต่อเนื่อง เพราะว่าไม่ต้องแคร์ว่าจะมีฝนตกแดดออกไหมหรือว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนมีผลิตไฟฟ้าหรือเปล่าถึงแม้ว่าทฤษฎีจะสวยงามแค่ไหนครับ แต่ว่านับตั้งแต่มนุษยชาติรู้จักกับออสโมซิสในปี 1748 เรากลับไม่อาจนำหลักการนี้มาสร้างเป็นโรงไฟฟ้าอย่างแพร่หลายได้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่าหลักการนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของวิชาการครับ แต่ความคุ้มค่าต่างหากที่ต้องมาพิจารณาอย่างแท้จริง เพราะว่าการจะสร้างโรงไฟฟ้าแบบใหม่ขึ้นมาได้ครับ เราต้องมี 3 อย่างคือน้ำทะเล น้ำจืด และแผ่นเยื่อให้น้ำจืดผ่านได้ โดยไม่มีโมเลกุลของเกลือไหลย้อนกลับ และทั้ง 3 อย่างต้องใหญ่พอที่จะผลิตไฟฟ้าในระดับที่ใช้งานได้จริงๆ อาจจะเป็นกิโลวัตต์หรือแม้แต่เมกะวัตต์เลยด้วยซ้ำปัญหาก็คืออย่างที่1ครับการจะผลิตไฟฟ้าต้องใช้ไฟฟ้าจ่ายไฟเพื่อปั๊มสูบน้ำทะเลกับน้ำจืดเข้ามาเป็นจำนวนมาก ไม่อย่างนั้นไฟฟ้าที่ผลิตออกมาได้หักกับไฟฟ้าที่สูบปั๊มเข้ามาแล้วมันไม่คุ้มครับ2ครับเยื่อเลือกผ่านที่จะให้น้ำจืดไหลผ่านไปได้ ต้องใหญ่ปลอดภัยรวมถึงทนทานมากพอที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆหรือสรุปง่ายๆสั้นๆก็คือถึงทำได้แต่ที่ผ่านมามันไม่คุ้มทุนนั่นเองครับแต่ญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าสิ่งนี้สามารถผลิตไฟฟ้าเป็นเรื่องเป็นราวเชิงพาณิชย์ได้จริงๆจนกลายเป็นโรงไฟฟ้าแห่งแรกอย่างเป็นทางการในฟุกุโอกะนั่นแหละครับโดยโรงไฟฟ้าแห่งนี้ได้ปรับปรุงให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องซึ่งคาดว่าในแต่ละปีจะผลิตไฟฟ้าได้มากกว่า 180,000 กิโลวัตต์ชั่วโมง หรือเพียงพอต่อครัวเรือนมากกว่า 220 ครัวเรือน และยังเป็นแหล่งจ่ายน้ำสะอาดให้กับชุมชนโดยรอบด้วย ทั้งนี้ครับน้ำจืดที่ใช้มาผลิตไฟฟ้าไม่ได้เป็นแค่น้ำดื่มหรือว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ยังเอาน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดจากโรงงานแล้วมาเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าด้วย ทั้งนี้ครับโครงการที่ฟุกุโอกะจะกลายเป็นแห่งที่ 2 ของโลกต่อจากโรงไฟฟ้าในเดนมาร์กของบริษัท Salt Power ซึ่งน่าสนใจที่บริษัทในเดนมาร์กเลือกผลิตเยื่อหรือว่า membrane ที่ว่านี้จากโรงงานในญี่ปุ่นเหมือนกันครับนอกจากเดนมาร์กกับญี่ปุ่นแล้วครับยังมีนอร์เวย์เกาหลีใต้และออสเตรเลียเหมือนกันครับที่กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการผลิตไฟฟ้าด้วยความเค็มจากน้ำทะเล แต่ทั้ง 3 ชาตินี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาและห่างไกลจากการผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เหมือนที่ญี่ปุ่นทำได้ในปัจจุบันครับ